ราคาถูกบอนบ้านๆหรือบอนอะไรก็แล้วแต่นะครับผมก็หากเราดูแลเอาใจใส่อย่างดีนะการใช้นะครับผมก็จะต้องนำไปรดราดนะครับผม
วิธีนะครับ
รดไปเลยนะครับผมเพื่อที่จะหมักเขานะครับผม สวัสดีครับผม FC ที่รักในการปลูกบอนสีทุกคนนะครับผมไม่ว่าจะเป็นบอนราคาถูกบอนบ้านๆหรือบอนอะไรก็แล้วแต่นะครับผมก็หากเราดูแลเอาใจใส่อย่างดีนะครับรับรองว่าบอนเรานะครับสวยแบบนี้นะครับผมนี่เห็นไหมเต็มตู้อย่างแบบผมนะครับแบบช่องบ้านสวนพาเพลินนะครับผม ก็ตอนนี้นะหงสุวรรณก็แตกหลอดละนะครับผมใบก็เริ่มโตเริ่มอะไรนะครับใกล้จะได้ย้ายกระถางหรือเปล่านะครับเดี๋ยวมารุ้นกันอีกทีนะครับผมส่วนเบบีนะครับเบบีกุสุมานะครับคือต้นนี้นะครับนี่แบบนึงนะนี่ต้นนี้นะครับก็ตอนนี้แตกหลอดออกมาแล้วนะใบใหม่ใบอะไรเนี่ยเยอะมากนะครับตอนนี้นะครับ รอดกันเป็นแถบๆแล้วก็จะพามาอัปเดต ชายชนนะครับหลังจากที่ผ่าหัวไปเมื่อคลิปที่แล้วนะครับผมตอนนี้นะจอมเขาเนี่ยผมไม่ได้เอาทิ้งนะครับผมตัดราก ออกหมดเลยแล้วผมก็นำการมาล่อรากใหม่นะครับล่อรากด้วยวิธีการนำมาปลูกไว้ที่ ตัวนี้นะครับทรายนั่นเองนะครับไปหาดูคลิปได้นะครับผมส่วนนี้เป็นหัวผ่านะครับได้วันที่2แล้วนะครับผมก็เดี๋ยวลุ้นกันว่าจะงอกไหมนะครับเดี๋ยวจะมาอัปเดตเรื่อยๆนะครับ ส่วนม่านนางพิมพ์นะครับผมก็ ทิ้งใบแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวจะดึงทิ้งเลยได้ไหมเอ่ยไหนดูดิ ขอดึงก่อนนะครับผม นี่ดึงไปเลยนะครับเขาคงจะแตกหลอดใหม่นะครับถ้าเขาทิ้งใบแบบนี้นะครับม่านนางพิมพ์นะครับนี่นะครับไม่ได้มาบำรุงอะไรเลยนะครับแต่ว่าวันนี้จะพามาทำคลิปปุ๋ยนะครับผมปุ๋ยอะไรนะครับผมจะทำไว้แล้วก็แต่ผมจะต้องไปหาวัตถุดิบก่อนนะครับผมเพื่อที่จะเอามาไว้ใช้นะครับผมก็เดี๋ยวต้องขับรถไปไกลเลยนะครับผมเดี๋ยวตามผมมาเลยนะครับผมจะไปเอาปุ๋ยก่อนนะครับไปเตรียมวัตถุดิบก่อนนะครับสวยมากๆเลยใช่ไหมล่ะครับผมก็หลังจากมาขับรถมาไกลนะครับขอพูดภาษาเปลี่ยนภาษาก่อนนะขอเปลี่ยนเป็นภาษาอีสานนะก็พ่อแม่พี่น้องนะครับผมขันบ่มี skill การแหย่ไข่มดแดงนี่ค่อยบอกเลยเด้อ เอายากอีหลีนะครับผมใบบักขามนะครับเทิงสแลนนี่โอ้ยบักหนักพุ่นกันหลายนะครับเมียออนเลอนเมียแอแลนะครับผมเมียกว่าสีใดมานี่สุดยอดเด้อบอกเลยเด้อกาแง่ไปยังเสียมันหล่นลงมาหลายๆนะครับผมนี่นะครับกวดว่าแม่นกวดตาดอยู่วัดนะครับผมเฮ็ดเป็นชั่วโมงนะครับผมนี่กอกในสิกอกใส่ถุงในสิกอกใส่กระสอบนะครับก็ได้ประมาณนี้นะครับผมก็หลังจากไปขอกับบ้านคนรู้จักมานะครับก็จะได้ใบมะขามเต็มกระสอบดำแบบนี้เลยนะครับผมนี่ผมก็จะเอามาทำเป็นปุ๋ยไว้ใส่บอนสีนะครับผมในใบมะขามนะครับมี สาร และแร่ธาตุสารอาหารเยอะมากแล้วก็เป็นมีพวกอินทรีย์วัตถุเยอะนะครับพวกกิ่งไม้พวกอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก่อนจะทำอ่ะเดี๋ยว เราจะต้องไปผสมน้ำนะครับผมเพื่อที่จะมารดแล้วก็หมักเขานะครับผมไปแล้วผมพาไปทำกันนะครับ ไม่ยากนะครับผมทำสูตรนี้นะครับ รับรองว่าเราสามารถลดต้นทุนได้เลยนะครับผม สำหรับการเลี้ยงบอนสีใครที่ปลูกบอนสีนะครับผมนี่นะครับ ผมก็ทำเยอะเลยนะครับ นี่ไปลุยการที่เราจะทำปุ๋ยหมักใบมะขามนะครับ ปุ๋ยใบมะขามนะ เราจะต้องใช้2ตัวนี้เพื่อที่จะช่วยในการย่อยแล้วก็เพิ่มจุลินทรีย์ในใบมะขามนะครับผมแล้วก็ใช้เป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับผมแล้วก็ใช้เป็นตัวนี้นะครับน้ำส้มควันไม้นะครับผม วิธีการใช้ก็ทำแบบนี้ได้เลยนะครับผมเตรียมน้ำนะครับเพื่อที่จะผสมกับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงกับน้ำส้มควันไม้นะครับเพื่อที่จะไปรดลงใบมะขามแห้งนะครับผมเพื่อที่จะช่วยในการย่อยสลายนะครับผมแล้วก็กลายเป็นปุ๋ยชั้นเลิศนะครับเราได้น้ำแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมขอล้างมือก่อนนะครับเหนื่อยไม่ไหว ก็เราเอาจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับเทลงไปแบบนี้เลยก่อนอันดับแรกนะครับนี่ เพื่ออะไรนะครับจุลินทรีย์นะครับจะช่วย ย่อยนะครับย่อยไอ้พวกใบมะขามพวกอินทรีย์สารอินทรีย์วัตถุอะไรอย่างนี้นะครับผม แล้วก็ตามด้วย น้ำส้มควันไม้นะครับผมนี่นะครับใส่ลงไปเลยนะครับประมาณนี้นะครับผม ปุ๋ยอันนี้นะครับอาจจะใช้เวลาทำนานหน่อยนะครับระยะเวลา1เดือนนะครับถึงจะใช้งานได้นะครับวันนี้ก็เลยจะพามาทำคร่าวๆนะครับหลังจากเราเทลงไปเราก็คนก่อนนะครับเราถึงจะนำไปใช้นะครับวิธีการใช้นะครับผมก็จะต้องนำไปรดราดนะครับผม ทุกเช้าหรือเย็นก็ได้2วัน3วันครั้งนะครับผมส่วนถ้าเราลดวันนี้เราลด น้ำส้มควันไม้กับจุลินทรีย์แล้วพรุ่งนี้นะครับแล้วก็รดน้ำเปล่าเช้าเย็นก็พอนะครับเราก็จะได้ปุ๋ยเร็วขึ้นนะครับผมปะ เนี่ยนะครับเราเอามาลดให้ชุ่มเลยนะครับแบบนี้เลย รดไปเลยนะครับผมเพื่อที่จะหมักเขานะครับผม ก็นะครับไม่ทันใจวัยรุ่นนะครับก็ยกถังเทไปเลยนะครับผมนี่ สะใจดีนะครับนี่เห็นไหมนะครับผมจากนั้นเลยนะครับเราอย่าลืมนะครับมัดปากถุงให้เรียบร้อยนะครับผมนี่มัดให้แน่นเลยนะครับเวลาเราจะ รดน้ำหมักน้ำอะไรอย่างเงี้ยเราก็แกะแล้วก็รดนะครับผมมัดทิ้งไว้แบบนี้สม่ำเสมอนะครับผมอย่าลืมเลยนะครับเราจะได้ปุ๋ยหมักแน่ๆนะครับผมเพื่อนๆ FC ทุกคน ครับเราหมักทิ้งไว้อย่างนี้นะครับ1เดือนนะครับถึงจะนำมาใช้งานได้นะครับผมอย่าลืมนะครับระหว่างนั้นนะครับให้พยายามรด น้ำหมักนะครับอย่างเช่นจุลินทรีย์นะครับผมสังเคราะห์แสงแล้วก็น้ำส้มควันไม้นะครับ2วันครั้งแล้วก็ที่เหลือรดเป็นน้ำเปล่านะครับแล้วก็จะได้เป็นปุ๋ยหมักใบมะขามพร้อมที่จะใช้ในการปลูกนะครับผมปลูกบอนสีทำให้บอนสีเรานะครับผมเจริญเติบโตดีแต่ก็ดีแล้วก็ กัดสีมาอีกต่างหากนะครับผม ก็สำหรับวันนี้นะครับไม่มีอะไรแล้วนะครับผมก็ฝากไว้เท่านี้นะครับ FC ที่รักในการปลูกบอนสีทุกคนนะครับฝากกดไลค์นะครับผมกดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับเดี๋ยวคราวหน้านะครับจะเอาเทคนิคอะไรมาฝากเพื่อนๆ FC ทุกคนนะครับผมอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับผมวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบาย